ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในช่อง
Happy BomBam ค่ะ
เย่วันนี้นะคะ พวกเรามา Edinburgh นะคะ ที่สกอตแลนด์ค่ะ โดยนั่งนั่งรถไฟมานะคะจาก
ห้าชั่วโมง
ห้า ชั่วโมงด้วยกัน นั่งมาจากตัวเมืองด้วยกัน ตัวเมืองลอนดอนเนาะห้าชั่วโมง ก็ค่อนข้างนานนะคะแต่ว่า แต่ก็คือคุ้มค่าที่มาเดี๋ยวเรา
จากเอเดนนะเราก็สามารถนั่งต่อไปยอร์กได้
ใช่
ในเวลาแค่สองชั่วโมง
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราก็มี plan เนาะไปทานข้าว แล้วก็ไปทานข้าวชื่อร้านอะไรนะคะ
Little Larder
ไป Little Larder เนาะเสร็จแล้วก็ไปไป
Calton Hill
Calton Hill Royal Mile เนาะคะแล้วก็ไปเดินตลาดเนาะที่เป็นแบบ market ตัวเมืองค่ะ แล้วก็ไป Arthur's Seat อ่ายังไงเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไปกัน
เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน คนเยอะมาก
เรียกว่าไงดูตึกดูไป Calton Hill ก็ประมาณ สิบห้า นาทีได้
ใช่ จะไปแบบชมชมวิวเนาะในเมืองค่ะ
ก็คือในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเดินผ่านมาวันนี้มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ คนน่ะก็จะเดินมาออกมาเดิน เดินนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ ทุกคนน่ะก็จะมีการเขาเรียกว่าเขาจะมีการแสดง performance แบบเป็นจุดๆๆเลย เยอะมากอืมไม่ว่าจะเล่นดนตรี beatbox เอ่อหรือทำกายกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากเลย
ค่ะ แล้วก็คนเยอะมากเลยวันนี้
หมาป่า
หมาป่าจริง คืออะไรคะ พวกเราก็มาเจอเป็นนักดนตรีนะ เรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้เขาเรียกของเขาอันนี้พี่พี่รู้จักรู้รู้จักแต่เครื่องเพลงอ่ะอันนี้เขาเรียกว่า beach Scot เป็นอันนี้จะเป็นชุดทางการของเขานะชุดแบบว่าชุดแบบ Scottish เลยอ่ะก็คือก็คือหลักๆก็คือจะใส่กันเป็นกระโปรงแดงนะแล้วก็มีแบบว่าเหมือนชุด feel เหมือนชุดทหารชุดทหารของอังกฤษเนี่ยแหละ
อ่ะ
อืมใช่
ชุดแบบชุดสวยด้วยแล้วก็เป็นแบบกระโปรงแดง
เออมันจะเป็นแบบเอกลักษณ์เออเขาเรียกเขาใช้คำว่าอัตลักษณ์ดีกว่าอัตลักษณ์ของของของที่แบบว่าของของสกอตแลนด์เลย
กระโปรงสก๊อต โอเคค่ะคุณงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวจะ insert เข้าไปให้ดู ซึ่งเขามีพวกงานดนตรีเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ งานดนตรีค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งที่เอ่อตอนนี้คือ destination ของเราเรามาผิดทางนิดนึง แต่เรามามามาชมเมืองอยู่แล้วล่ะเออ
<laughs> ใช่ใช่
เมืองอ่ะค่อนข้างสวย แต่คนมันเนี้ยวันเสาร์ที่คนมันเยอะนะเออแต่เราอาจจะไปที่อ่า Calton กัน Calton Hill Calton Hill เนี่ยมันจะไม่ไกลจากสถานีมากเท่าไหร่ แต่เรามาเดินอ่าค่อนข้างขึ้นเขามานิดนึง ก็เดินจากตรงเนี่ยตรงโบสถ์ตรงเนี้ยนะประมาณสิบห้า Calton Hill เขาว่าสวย
ไปกัน เยอะมาก นี่ แต่ว่า ก็อากาศดีมากค่ะ
ไม่ใช่คนนี้คนเมื่อกี้นี่แต่แค่ย้ายย้ายที่มา
Arthur Seat
แต่ควรเลยนะ
นะคะ
ไม่
ป้าเดี๋ยวเราไปขึ้นเขากัน
ปาก็คือเดี๋ยวมา
ที่เราขึ้นเขาจะขึ้น Arthur Seat ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวของที่นี่
สวยมาก เธอดูอะเธอดูวิวข้างหลังคือแบบ
ใช่ทุกคนค่อยๆมาขึ้นกันมา
มันจะ
ไม่
มันจะเยอะได้ยังไง
ไม่แนะนำให้เดินไป
มาขึ้นไปถึงบนเขาตรงนั้นได้เลยนะคะ วิวสวยมาก เดี๋ยวจะ insert รูปไปให้นะคะ ไปค่ะ นี่
กลับมาเดินทางบ่อย
เราก็ถึงที่ไปรษณีย์กลางบางรักเรียบร้อยแล้ว
เอานี่ดูดิ
เหมือนมากเลยนะ ไปถ่ายวิดีโอนะถ่ายวิดีโอ คือคือปกติแล้วนี่ครับนี่คือไปรษณีย์กลางบางรักนะครับปกติเขาจะไปถ่ายที่ไทยครับแต่เราบินไกลมาที่สกอตแลนด์นะครับเพื่อที่จะมาถ่าย ไปรษณีย์กลางบางรักที่นี่กันนะ
คุณพี่ยังติดใจอยู่
ปัง
<laughs> นะคะ เดินถึงแล้ว แล้วก็แบบเนี่ย
มันก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากที่เราไปถ่ายรูปไอ้ตรงที่อ่าเซนอ่า
มัน
Arthur Arthur's Seat นะ เออ
ใช่
แต่เดินขึ้นไปหน่อย มันก็เป็นวิวเป็นเนินเขาอีกที่หนึ่งนะที่ก็เห็นวิวอ่าในเมืองได้เหมือนกัน
โอเค นี่อันนี้ก็เป็นสภาพทางเดินนะคะ ที่แบบ
สรุปสรุปให้ฟังว่าถ้าสมมติว่าใครมีเวลา ใครมีเวลาเยอะก็ไปเดินถึงอ่า Arthur's Seat อ่าแต่ถ้าใครมีเวลาไม่เยอะก็มาที่ Calton Calton Hill ดีกว่า แต่
เขาบอกทางนี้
เดินเหนื่อย ดูมันดูไม่สูงมากนะ แต่มันขึ้นชันมากเลย เหนื่อย
อ่าชีส
มันจะมีหอคอยนะ แล้วตรงนั้นจะเป็น City อ่า Observatory Observatory ก็คือ
ว้าว
อ่าพูดภาษาอังกฤษไม่ออกละก็คือเป็นจุด
หอสังเกตการณ์
หอสังเกตการณ์จุดชมวิวแหละ พูดง่ายๆว่างั้นแหละ
สวยอ่ะ บอม ไป
อันนี้อยู่ในรูปตันเวลลิงตัน
โอ้ย คนเยอะมาก บอมเดินทางไปไหน
เราจะเข้าเมืองไปหาอะไรกินค่ะ แต่ว่าวันนี้ คิดว่าจะไปกินนันโดกัน
นันโดไปกินไก่นะคะนี่
ก็คืออยู่ในเมืองเลย
ตอนนี้ก็เดินเข้าเมืองนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรทานกันตอนเย็น ก็คิดว่าจะเป็นร้านไก่นันโด
แต่ถ้าคนเยอะอะ
ทานไก่บอม วันนี้ก็คือได้มาทานไก่นันโดนะคะ เดี๋ยวเราทานก่อน เดี๋ยวเรารีบทานก่อนแล้วก็ไปขึ้นรถไฟค่ะ ซอสเยอะมาก signature ก็คือซอส
เป็นจานใหญ่แล้วก็เป็น boneless เนาะสี่ชิ้น แล้วก็มีไอติมด้วย
ใช่ ตอนนี้ก็คือ
เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟ
เพื่อที่จะเดินทางไปยอร์กต่อ แล้วก็ไปค้างคืนที่ยอร์ก
ใช่ แล้วก็ไปค้างที่ยอร์กนะคะ ยังไง วันนี้ก็คือสนุกมากเลย เดี๋ยวแบบเดี๋ยวคุยกันเจอกัน ตอนนี้ก็คือเดินไปที่รถไฟนะคะ
เราตักผ้าเราผ้าเราปลิวเลย
โซนอาหารเช้า โรงแรมเดอะแฮมตันบายฮิลตันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากัน เป็นห้องทานอาหารเช้า เดี๋ยวจะ insert บรรยากาศข้างนอกไปให้ดูแบบสวยมาก ข้างนอกดูดิ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบอาหารเช้าที่นี่ก็คือหลากหลายมาก แล้วก็มีให้ทำแพนเค้กด้วย อันนี้ก็แบบเดี๋ยว insert ให้ดู แล้วก็ไส้กรอก อืม ตอนนี้นะคะพวกเราก็ check out แล้วเนาะจาก Hampton by Hilton ซึ่งแบบนอนหลับสบายมากเมื่อคืนเนาะ
บายฮิลตัน
อืมใช่ใช่ครับผม แต่เนี่ยเดี๋ยวเราพอแน่เราเอา check out ออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเล่นในเมือง เราจะไปกันที่
ยอร์กมิสเตอร์ยอร์กมิสเตอร์แล้วก็ร้านสโคนก็อยู่ใกล้ๆกัน
ร้านสโคนไปยอร์กมิสเตอร์แล้วก็ไปร้านสโคนแล้วก็ไปเดินในเมืองอ่า
ใช่ อืม
โอเค
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปกินไปกินเสร็จแล้วเราไปนี่อะไรนะแชม The Shambles เนอะ
ใช่ คือมันจะเป็นเหมือนตรอกแบบเหมือนซอยในแฮร์รี่พอตเตอร์อะค่ะ เขาแบบเอามาเป็นเหมือนเป็นต้นฉบับเนาะ
อืม
แล้วก็ไปสร้างในตรอก ตรอกอะไรนะตรอกไดอากอนเออตรอกไดอากอนในแฮร์รี่พอตเตอร์
ตอกไดอากอนอืม
เออ
ใช่
โอเคงั้นไปกันเลย
อืม ไป
หันมา เดินไปร้านสโคนนะคะ
อ้ามเที่ยวไป ข้างหน้าที่แบบเป็นตรอกแฮร์รี่ ร้านสโคนอ่ะ
อันนี้ก็คือเดินเข้าไปในเมืองใช่ไหม
โอ้ยแอน
ตอนนี้พวกเราก็เดินมาถึงตรงตรอกแชมเบอร์นะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบเป็น
อ่า
คือเหมือนเป็นเขาไปทำเลียนแบบกันกับหนังในตรอกไดอากอนในแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะเข้าไปทำเลียนแบบ
นะฮะ ใช่
คือมันก็จะมีร้านขายของตามสองข้างทางอย่างเงี้ยก็แบบน่ารักดีแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่น
ใช่ คือ สังเกตง่ายมากเลย ถ้าซอยไหนที่มีคนเข้าเยอะๆนั่นแหละคือซอยนั้น
คือซอยนั้นใช่จริงเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ หน้าร้านคริสต์มาสนะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวจะเข้าไปดูของกัน เข้ามาร้านสโคน ตอนนี้พวกเราก็มาทานสโคนกันนะคะ อยู่ที่ร้าน
โควานี
อ่าโปรโมเนต เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกัน เอ้ยเราไปสั่งสโคนกัน ช็อกโกแลตน่าทานมาก
อาหารมาแล้วแล้วเอ้ยสโคนมาแล้ว แล้วก็กำลังทานกัน
สั่งเป็นสโคนราสเบอร์รี่แล้วก็เป็น
ใช่ นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือแบบดูดีมาก
สโคนอร่อย สโคนอร่อย
ร้าน พาราเมด ร้านอะไรอะ พาราเมด
พาโลเมต
นี่ค่ะ อร่อยไหม
อร่อยมากๆ เป็นสโคนที่แบบ
original เลยเนาะ
ปกติเทสกินของเทสโก้ก็ชอบแล้วนะ กินของที่นี่แบบอร่อยมาก
ก่อน ของเทสโก้ได้สี่ชิ้น อันนี้ได้ชิ้นเดียว
ให้ดูรูปปากให้ดูรูปปาก
ค่ะ ตอนนี้ค่ะพวกเราก็มาเดินกันที่ตลาด The Market Cat
The Market
Market Cat
ค่ะ ใช่ นะ ใช่ เดี๋ยวเรามาลองเดินเล่นกัน
เขา
แม่
ว่าทำไมคนหายไปไหนหมด
แล้ว ตบมือ ตอนนี้พวกเราถึง โบสถ์ที่ชื่ออะไรนะคะน้องบอม
เวสต์มินิสเตอร์ <laughs> อยู่ยอร์ก
ยอร์กมิสเตอร์ยอร์กยอร์กมิสเตอร์นะคะ
เย้
อันนี้สวยมาก เดี๋ยวจะ insert ไปให้ดู
คือคือเป็นโบสถ์ที่แบบใหญ่ใหญ่มากๆใหญ่กว่าแบบหลายๆโบสถ์ที่ไปผ่านมา
ใช่
ใช่
สวยด้วย
ใหญ่แบบ เราคิดว่าโบสถ์มันแค่นี้แต่โบสถ์มันแบบ
อ๋อมัน มันเป็นมันเป็นโบสถ์แบบวิหารอะไรแบบที่ใหญ่ที่สุด something อ่ะ มันเป็นที่ใหญ่จริงๆอะไรที่
คล้ายๆ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ยอร์กมินิสเตอร์นะคะ
ครับอันนี้ยอร์กมินิสเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นโบสถ์ที่เป็นใหญ่อันดับที่สุดใน ยู เค เป็นอันดับที่สามนะครับผมอันดับหนึ่งเป็นของลิเวอร์พูลนะฮะเป็นโบสถ์ที่ลิเวอร์พูลใหญ่กว่านี้อีกอืมใช่
ใช่สวยมากแล้วก็ใหญ่มากด้วย
ใช่ใช่ พูดกันเร็วเนี่ย เนี่ยมาชอบไม่ใช่ The Visitor Shop
แป๊บนึง ไป Crossgate Merchants Port ตอนนี้พวกเราก็เดินกันมาถึงที่ Clifford Tower แล้วนะคะ แบบแดดร้อนกำลัง ปังปังสาม
วันนี้คนไม่เยอะมาก เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนกัน
ใช่ วันนี้เราหน้าตาเหมือนกันเลย ต่อจัง เดินเล่นแบบ นี่เดี๋ยวเราจะไป museum กันเนาะ
วันนี้จะไปยอร์ก Museum กันครับแล้วก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นยอร์กแกลเลอรี่อยู่
ใช่
ตรงนั้นก็จะมีสวนด้วยสวน
ใช่ตรงนั้นก็มีสวนสวยอยู่เราค่อนข้างว่างพอสมควรเรามีเวลาประมาณ สี่ชั่วโมงในการที่เที่ยวยอร์กเราก็จะไปที่นี่กัน
ว้าว ถึงตัว museum อันนี้ก็คือถึงที่สวนแล้วนะมาหน่อย นี่แล้วก็เป็น museum ด้วยเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกัน
ชอบน้องคู่มากๆเลยแต่น้องก็แต่น้องจะ
Hey, we're looking at the owl. In a daze.
อย่างนี้ก็ได้มุม
ก็มาถึงนะคะ เป็น art gallery ว้าวนะคะที่ฟอสตานี่ก็คือเดินกลับมาซื้อ magnet ค่ะ เพราะว่าแบม
ใส่แก้วอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> เพราะว่าแบมอยากได้
เราต้องใส่แก้ว
ไงบ้างอ่ะ
อืม ไปซื้อ magnet ที่ร้านคริสต์มาส นี่ อันนี้น่ารักมาก เย้
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
Merry Christmas เดี๋ยวพูดก่อนพูดก่อน แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะกลับไปขึ้นรถไฟกันค่ะ
ครับก็จบทริปแล้วโชคดีนะครับ
จบ เย่บ๊ายบาย